ถ้าผมตั้งกองทุนตามวัดหลายๆแห่งเป็นค่าภัตตาหารและค่าอื่นๆแล้วแต่ทางวัดจะนำไปใช้ผมและเพื่อนๆที่เอาเงินใส่ในกองทุนนี้จะได้บุญเท่ากันหรือไม่ครับและเมื่อผมกับเพื่อนๆได้ตายจากกายมนุษย์แต่ดอกเบี้ยจากกองทุนยังงอกเงยต่อไปเรื่อยๆสมมุติว่าผมไปเกิดเป็นมนุษย์และเพื่อนๆ เอ่อไปเกิดเป็นเทวดาตามที่แต่ละคนได้ตั้งจิตตามปรารถนานะครับผมและเพื่อนๆยังจะได้บุญจากกองทุนนี้ต่อไปอีกหรือไม่เอาตรงเรื่องดอกเบี้ยก่อนเพราะว่าหลายคนสงสัยกันเหลือเกินนะว่าถ้าหาก สิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังผลิดอกออกผลอยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าตัวเราตายไปแล้วนะผลนั้นจะยัง ให้ เป็นเป็นเหมือนกับทบทวีขึ้นไปให้กับเรา ด้วยหรือเปล่านะ ในการทำบุญนั้น เวลาที่เรา คือคือพวกเราเนี่ยเวลาที่คิดนะจะคิดกันแบบเป็น รูปธรรมจับต้องได้นะในโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเงินค่าของเงินสิ่งที่มันจะผลิผลิดอกออกผลออกมา แบบที่นับจำนวนได้นะแต่กฎแห่งกรรมเขาไม่นับจำนวนแบบเดียวกับที่เรานับเขาจะ นับเป็นปริมาณความสว่าง ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ความสว่างนั้น มีความสว่างทั้งภายในและภายนอกความสว่างภายในก็คือเรามีจิตเจตนาตั้ง ขึ้นมาตั้งตั้งตั้งใจในการทำบุญขึ้นมาเนี่ยนะ ด้วยความบริสุทธิ์แค่ไหนสิ่งที่ได้มาทำบุญบริสุทธิ์แค่ไหนแล้วก็ผู้ที่ได้รับ ผลของบุญเนี่ยมีความบริสุทธิ์แค่ไหนอันนี้มันก็จะคูณคูณคูณกันเข้าไปนะครับถ้าหากว่าปัจจัยภายในนี้มีความสว่างมากก็ถือว่าได้บุญมากยิ่งบริสุทธิ์มากยิ่งสว่างมากนะยิ่งได้ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญนะมีความบริสุทธิ์มากๆมารับเนี่ยก็จะยิ่งขยายผลออกไป ทีนี้พูดถึงตัว ความสว่างภายนอกบ้างความสว่างภายนอกได้แก่นะ การที่ผู้ผู้รับเนี่ยนำไปใช้ได้แค่ไหนนะอย่างยกตัวอย่างถ้า เอ่อเรามองกัน เรื่องของถาวรวัตถุอย่างเช่น กุกุฏินะหรือว่าโบสถ์หรือว่าแม้แต่ ส้วมหรือที่เรียกว่าฐานพระเนี่ยนะฮะฐานของพระเนี่ย อย่างนี้เป็นสิ่งที่จะผู้รับเนี่ยจะได้ใช้กันนานๆนะได้ใช้กันแบบที่เรียกว่า สิบปียี่สิบปีไม่ สามารถที่จะคาดเดาได้สามารถประมาณได้ตั้งแต่ต้นนะว่าใช้กันได้เป็นสิบสิบปี มันมันพอเทียบ ดูว่าเออถ้าถวายผงซักพอกหรือว่าถวายยาสีฟันอะไรแบบนี้อันไหนจะใช้ได้นานกว่ากันเราก็รู้เลยนะว่าถาวรวัตถุย่อมใช้ได้ได้นานกว่าไอ้ความปลื้มหรือไอ้ความปิติอะไรต่างๆมันก็มีความยืนยาวกว่าพอระลึกนึกถึงเนี่ยนะสิบปีผ่านไปเราก็ยังรู้สึกได้ว่าของนั้น พวกท่านยังใช้ประโยชน์กันอยู่ไม่เหมือนกับอย่างผงซักฟอกเนี่ยเราถวายไปแค่เดือนเดียวพอนึกขึ้นมาอ่าเนี่ยเอ่อผงซักฟอกน่าจะหมดแล้วถึงเวลาไปถวายใหม่ไปเติมกันใหม่อะไรแบบนี้นะ ตัวความสว่างภายนอกเนี่ยถ้าหากว่า เรานำมาคิดถึงเรื่องของเงินนะเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของ เอ่อ ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์ใน การต่อๆมานะก็อาจจะมองได้ว่าเออไอปริมาณความสว่างนั้นไปกว้าง ไป ได้นานแล้วก็มีความยั่งยืนนะคิดอย่างนั้นมากกว่าที่จะมาคิดเป็นไอตัวดอกเบี้ยที่จะติดตามเพิ่มเพิ่มไปคือเอ่อตัว ตัวบุญเนี่ยนะลักษณะของบุญเนี่ยมันวัดกันเดี๋ยวนั้นเลยวัดกันว่า เอ่อ เราเราเราทำไปเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน นะวัดกันเดี๋ยวนั้นเลยไม่ใช่มาเอาเป็นเงาตามตัวกันไปแต่อย่างไรก็ตามมันมีครับที่เอ่อจะมีตัวขยายผลเพิ่มขึ้นอีกอีกชั้นหนึ่งนะชั้นที่สามเมื่อกี้พูดถึงแค่ความสว่างภายในกับความสว่างภายนอกนะที่เราสามารถที่จะรู้ได้นะว่าณเวลาทำเนี่ยมันมันจะประมาณใดแต่ถ้าหากว่าการเวลาผ่านไปสักยี่สิบปีเนี่ย เรามารับรู้ว่าบุญที่เราทำไปน่ะ เกิดผลกับใครในเวลายี่สิบปีต่อมาอีก นะแล้วเราเกิดความปลื้มปิติ ตัวความปลื้มปิติตัวความโสมนัสตัวความรู้สึกว่าเออเราได้ทำบุญนี้และเขาได้รับผลนี้เป็นประโยชน์กับเขานะเรามีความบริสุทธิ์ใจมาตั้งแต่ต้นและณบัดนั้นยี่สิบปีผ่านมาเราก็ยังรู้สึกดีกับความบริสุทธิ์แห่งบุญนั้นอยู่ เราเห็นคนได้ประโยชน์อยู่ตัวตัวนั้นแหละตัวที่มันไปอนุโมทนาตัวเองซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ที่มันจะเพิ่มที่มันจะทบ กำลังบุญเข้าไป คือความสว่างเดิมมีอยู่แค่ไหนมันก็ไปเพิ่มความสว่างเข้าไป บวกเข้าไปอีกนะแต่ถ้าตายไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมารับรู้ ในเรื่องของ ผลของบุญผลแห่งบุญที่เราทำไปเนี่ยว่าจะได้อานิสงส์หรือว่าได้ผลอะไรกับใครไปเนี่ยนะมันก็จะต้องอาศัยเหตุปัจจัยด้วยนะถ้าเป็นเทวดาส่องลงมาก็ย่อมรู้ย่อมทราบย่อมเห็นว่าเออความสว่างแห่งบุญเนี่ยมีประมาณใดมีรัศมีกว้างประมาณใดมีจำนวนผู้คนเนี่ยได้รับผลประมาณใดก็อาจจะเกิด ความยินดีความปลื้มปิติซ้ำเข้าไปอีกนะตรงนั้นก็เป็นบุญเพิ่มเป็นบุญในฐานะของการ มีความยินดีนะมีความปลื้มปิติเรียกว่าเป็นการเอ่อ เอ่อเป็นเป็นการที่สามนะเป็นการแห่งที่ที่จิตเนี่ยจะเป็นกุศลหลังทำบุญนะซึ่งซึ่งมันมีได้หลายครั้งไม่จำกัดไม่จำกัดจำนวนตราบใดเท่าที่เรายังสามารถรับรู้ได้อยู่ใน ผู้ เกี่ยวกับผู้ได้รับผลประโยชน์กับจากจากบุญที่เราเคยทำไปเนี่ยนะ แต่ถ้าหากไปเกิดเป็นมนุษย์มันหมดสิทธิ์แล้วมันมันถ้าระลึกชาติไม่ได้นะก็กลับมาดูบุญเก่าของตัวเองไม่ได้แล้วก็ปลื้มปิติไม่ได้อีกถ้าปลื้มปิติไม่ได้ก็เป็นอันว่าจบ ก็เป็นอันว่ากองบุญนั้นเนี่ยเป็นถือว่าสิ้นสุดนะเราไม่สามารถจะไปตักตวงความสว่างไปเพิ่มความสว่างไปไขความสว่างให้มันเพิ่มขึ้นไปยิ่งกว่านั้นได้อีกนะมันก็จบกันที่ตรงสิ้นสุดการรับรู้ ถ้าหากว่า จะมาถามมาคำนึงกันว่าที่ ช่วยๆกันเนี่ยมีบุญเท่ากันหรือเปล่านะคือมันร่วมอยู่ในกระแสบุญเดียวกันอยู่ในกองภูเขาบุญเดียวกันแต่จะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะมีจิตเจตนามีความหนักแน่นมีความประสงค์ชนิดใดในการทำบุญนะถึงแม้ว่าทำบุญกองเดียวกัน ก็ไม่แน่ว่า ใครจะมีกำลังใจหนักแน่น เท่าเท่ากันหรือว่ายิ่งหย่อนไปกว่ากันแค่ไหนนะไม่มีอะไรเป็นประกันได้เลยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆแต่อย่างไรก็ตามบุญนั้นที่ทำร่วมกันนะจะทำให้ เกิดกระแส ความผูกพันคือลักษณะของการทำบุญด้วยกันถ้าหากว่ามีความยินดีมีความสมัครใจร่วมกันเนี่ยนะมันจะเกิดความผูกพันมันจะเกิดสายใยมันจะเกิดความสว่างแบบดีๆขึ้นมาถ้าหากว่าในหมู่คนที่ทำร่วมกันนั้นเอ่อเคยมีปกติเป็นปฏิปักษ์ต่อกันก็จะกลับมีความรู้สึกดีขึ้นมานะทีละนิดทีละนิดถ้าหากว่าสะสมบุญต่อกันไปมากๆมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ดีสนิทไปเลย หลงลืมไอ้ความปฏิเป็นปฏิปักษ์ต่อกันไปเลย อย่างนี้นะนี่คืออำนาจบุญนี่คืออำนาจความสว่างที่มาขับไล่ความมืดได้ มองต้องมองอย่างนี้มากกว่านะว่าคนทำบุญด้วยกันเนี่ยจะทำให้รู้สึกดีต่อกันได้แค่ไหน ยิ่งบุญบริสุทธิ์มากนะยิ่งมีความร่วมมือร่วมใจโดยปราศจากความขัดแย้งโดยปราศจากไอ้ข้อกังขาต่อกันนะไม่มีการแข่งกันไม่มีการเอาหน้าเอาเดียวเด่น ว่าใครเหนือกว่าใครนะความรู้สึกที่ดีๆต่อกันมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะ แม้ขนาดว่าคน แข่งกันทำบุญนะแต่ว่าแข่งกันแบบมิตรแข่งกันในแบบที่ว่าเออเออนี่ เราทำเราทำอย่างนี้เนี่ยนะเพื่อให้ เกิดแรงผลักดันให้อีกฝ่ายหนึ่งนะได้ตั้งหน้าตั้งตามีความตั้งอกตั้งใจมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นอาจจะ เป็นคู่แข่งที่มีความรู้สึกเป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าหากว่า มาทำบุญกันในลักษณะหักหน้ากัน เข็นกันหรือว่าข่มกันนะว่าใครเหนือกว่าใครใครได้ก่อนใครได้หลังแบบนี้เนี่ยนะเป็นประกันเลยว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นศัตรู อาจจะเป็นศัตรูแบบที่ว่าต่างฝ่ายต่างมีกำลัง ไล่เลี่ยกันนะแล้วก็กินกันไม่ขาดนะเอากันไม่ลงแบบนี้งัดกันไม่ลงนะ ซึ่งมันก็ต้องยืดเยื้อต่อไปอีกนานน่าเบื่อนะเป็นเรื่องน่าเบื่อมากเอการแข่งเอาดีเอาชัยเอาดีเอาเด่นเอาหน้าเอาใหญ่เอาโตอะไรกันเนี่ยน่าเบื่อมาก